สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้ว เรียนกับครูยุ้ย เรียนกับครูยุ้ยค่ะ ช่องทางการสื่อสารของเราเช่นเดิมนะคะ เช่นเดิมเลย เปิดตอนไหนก็ได้ เรียนตอนไหนก็ได้ ขอให้เราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้จากมือถือของเราใช่ไหม บางคนผู้ปกครองบอกว่าให้ดูมือถือนานๆไม่ได้ค่ะครูยุ้ยคุณครูยุ้ยเห็นด้วยนะคะ ดูพักสายตาสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเยื่อของตาเนี่ยจะมีความบอบบางมากกว่าผู้ใหญ่ สังเกตไหมเวลาเราจะไปเจอแสงแดดด้านนอกจ้าๆเราจะหยีตาตลอดเลยใช่ไหมคะ แสงจากโทรศัพท์ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราพักสายตาบ้างนะคะ จากโทรศัพท์ที่เราใช้ ถ้าใช้เรียนเนี่ยคลิปหนึ่งไม่เกิน10นาทีแน่นอนนะ แต่ถ้าใช้เล่นเกมเป็นยังไงคะ โดยเฉพาะเกม Roblox ใช่ไหมแน่นะคะ เด็กๆชอบมาก นะคะ เด็กๆถ้าลองหาศึกษาเกมที่มันมีประโยชน์ เช่นเกมอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เกมคิดเลขนะคะ เกมเขียนพยัญชนะไทยอะไรเงี้ยครูยุ้ยว่ามันจะเยี่ยมมากเลยนะคะ อย่าลืมค่ะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ สวมแมสนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เว้นระยะห่างจากคนที่เราไม่รู้จักนะคะ แล้วก็งดการไปสัมผัสของใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะคะ ล้างมือบ่อยๆที่สำคัญนะ ไม่ขยี้หูไม่ขยี้ตานะคะอ้าวเรามาพบกับบทเรียนของเรากันเลยดีกว่านะคะ นี่เล่มนี้ค่ะ คณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งหลายๆคนนะมีหนังสือด้วย มีแบบฝึกหัดด้วย แต่วันนี้ครูยุ้ยพาทำแบบฝึกหัดค่ะ กับบทเรียนนี้ค่ะ ที่เราเรียนมาถึงหน้านี้กันแล้วนะ เด็กๆคนไหนตามทันไหม นี่ค่ะ การบวกจำนวนเดียวกันคำว่าจำนวนเดียวกัน การบวกจำนวนเดียวกันจำนวนเดียวกันหมายถึงอะไร หมายถึงอะไรคะ หมายถึงตัวเลขที่มันเหมือนเหมือนกัน เช่น เลขหนึ่ง
บวก
ก็เหมือนกับเลขหนึ่ง ใช่ไหมคะ อ้าว สมมติว่าครูยุ้ยมีแก้วเยติหนึ่งใบ แน่ และน้องพอใจค่ะ สวัสดีหรือยังคะ เอามาให้เพิ่มอีกหนึ่งใบ แสดงว่า1บวก1รวมเป็นเท่าไหร่คะ
Two.
เป็น2อันนี้เป็นหลักการคิดง่ายๆนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนกันการบวกตัวเลขจำนวนเดียวกันที่ไม่เกิน10นะคะ ที่ไม่เกิน10นะอ้าวเช่น สังเกต มือข้างนี้ครูยุ้ยมีกี่นิ้ว
5 นิ้ว
มี5นิ้ว มืออีกข้างหนึ่งครูยุ้ยมีกี่นิ้ว5 นิ้วเหมือนกัน
5 นิ้ว
เป็นจำนวนเดียวกันใช่ไหมคะ เอามาบวกกันซิได้เท่าไหร่ นับ หลายคนตอบครูได้เลยว่ามี10นิ้ว เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมาก มี10นิ้วใช่ไหมคะ นี่คือจำนวนเดียวกัน5บวกกับ5นะคะ รวมกันเป็น10โอเคไหมอ้าว อีกสักตัวอย่างหนึ่งครูยุ้ยมีช้อนส้อม นะ ช้อนกับส้อมคู่หนึ่ง นับเป็น2เนาะ แล้วพอใจเอามาให้ครูยุ้ยอีก1คู่ค่ะ1คู่ก็คือ2เหมือนกันรวมแล้วได้เท่าไหร่ลูก นับได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ได้ ได้ทั้งหมด
ได้นับทั้งหมด4นับได้ทั้งหมด4ใช่ไหม ได้แล้วนะคะนี่คือจำนวนเดียวกันบวกจำนวนเดียวกันเรามีหลักคิดง่ายๆแต่ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวครูจะบอกเนาะแต่ตอนก่อนอื่นเรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันค่ะ พอเรามาบวก นี่พอเรามาเปิดแบบฝึกหัดตายแล้วครูยุ้ยไม่ได้ดูมาก่อนเลยว่าในแบบฝึกหัดมีตัวอย่างของช้อนกับส้อมอยู่ด้วยใช่ไหมคะนี่อ้าว ช้อนส้อมมี2อันใช่ไหมเขียนเลข2ตัวอย่างนะคะแล้วก็เอามาเพิ่มอีก2อันซึ่งเป็นจำนวนเดียวกันใช่ไหมคะเลข2บวกเลข2เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ4อ่ะคราวนี้มาดูภาพต่อไปค่ะมีเด็กผู้ชาย1คนเด็กๆเขียนเลขอะไรคะ เลข1ค่ะและบวกอีกเด็กผู้ชายอีก1คนก็เขียนเลข1ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ2ค่ะ เด็กๆลืมหรือยังการเขียนประโยคสัญลักษณ์จะต้องมีเครื่องหมายนะคะต่อไปกล้วย หวีนี้มีกี่ผลคะ1 2 3 3ผลค่ะเขียนเลข3ลูกและบวก มาเพิ่มอีก1หวีแต่มี3ผลเหมือนกันเลยเป็นจำนวนเดียวกันค่ะใส่เลข3ค่ะเท่ากับเท่าไหร่คะ
เท่ากับ หอกหก
เท่ากับ6ค่ะอ้าวต่อไปลูกกระดุมเม็ดสีเขียวค่ะกระดุมเม็ดสีเขียว มี1เม็ด เขียนเลข1ค่ะกระดุมเม็ดสีเขียวมี1เม็ดเขียนเลข1ค่ะบวกด้วยกระดุมเม็ดสีเขียวมาเพิ่มอีก1เม็ดเป็นจำนวนเดียวกันนะคะเขียนเลข1ใส่เครื่องหมายเท่ากับ เป็นเท่าไหร่คะนับกระดุมได้กี่เม็ดลูก2เม็ดนะคะใส่ตรงนี้นะคะ ข้อต่อไปลูกมีคุกกี้มีกี่ชิ้นคะในจานนี้มี5ชิ้นใส่เลข5ค่ะ บวกจำนวนเดียวกันในจานนี้มี5ชิ้นเหมือนกันคือเลข5ใส่เครื่องหมายเท่ากับ5บวก5ได้เท่าไหร่คะ
5 บวก5
ได้10เยี่ยมมากเลยค่ะเห็นไหมคะว่าง่ายมากเลยเขาเรียกว่าอะไร เลขที่เหมือนกันแล้วเอามาบวกกันนะคะ เด็กๆคะจำนวนเดียวกันบวกกันนะคะแล้วก็มีผล บวกไม่เกิน10เนาะสำหรับวันนี้ที่เราเรียนนะคะ มีทริคจำง่ายๆ1บวก1เท่ากับ2ใช่ไหมคะ ใช่ไหม1บวก1เท่ากับ2 2บวก 2เท่ากับ4
2 บวก2 4 บวก 4
3บวก3เท่ากับ6 4บวก4เท่ากับ8และ5บวก5เท่ากับ10นี่คือการบวกตัวเลขเดียวกันมีผลลัพธ์ไม่เกิน10นะคะ ทบทวนอีกรอบนึงค่ะ1บวก1เท่ากับ 2 2บวก2เท่ากับ 4 3บวก3เท่ากับ 6 4บวก4เท่ากับ 8 5บวก5เท่ากับ 10 ได้หรือยังคะ นะคะสำหรับวันนี้แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของเรานะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณผู้ปกครองขอบคุณช่อง YouTube ที่ทำให้เราได้เจอกันนะคะแล้วก็ขอบคุณ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนนะคะให้เด็กๆได้ฝึกเขียนฝึกอ่านแล้วอย่าลืมทำงานแล้วส่งถ่ายรูปกลับมาให้ครูดูบ้างนะมีแบบฝึกหัดอีกหน้าหนึ่งเด็กๆบอกว่ามีแบบฝึกหัดอีกหน้าหนึ่งครูยุ้ยลืมเป็นการสั่งงานก็แล้วกันนะหน้านี้นะคะ นะคะแบบฝึกหัดหน้านี้นะ ทำมา เด็กๆบอกว่าขอระบายสีได้ไหมคะได้ค่ะนี่ระบายได้เลยนะคะขอสีเดียวกันนะนะคะอ้าวแบบฝึกหัดมี2หน้าเนาะวันนี้การบวกจำนวนเดียวกันนะคะอย่าลืมทำงานแล้วถ่ายคลิปส่งงานให้คุณครูยุ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย